นี่เป็นโพรงลึกเข้าไปเลย โอ้นี่เป็นผนังใหญ่ๆเลยตรงนี้จะเงานะครับเขาบอกว่าเอาส่วนใหญ่เอาหน้าผากแตะได้เพราะว่าขอแบบเรื่องสุขภาพห้ามผ่านทางห้ามผ่านนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์เราห้ามหลงเลยเด็ดขาดตอนขาลงมา ต้องมีน้ำขึ้นมากินนะพี่เขาฉายไฟฉายขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่า เป็นทางตันนะครับอยู่ที่บุคคลนะเขาอาจจะมองเห็นหรือไม่มองเห็นก็ได้สถานที่ต่อมานะครับดุกอยู่ที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับซึ่งห่างจากวัดถ้ำภูว่าไม่ไกลนะครับอยู่บนเขานี่แหละนะฮะเรามากับองค์พ่อปู่พญานิลกาฬนาคราชนะครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นวัดที่โอ้โหมีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมามากมายเพราะว่าทุกคนก็น่าจะได้โชคลาภได้หน้าที่การงานกันไปเยอะนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยดุกศรัทธาอยู่แล้วเรามาประจำอยู่แล้วนะครับเราก็เลยมากราบองค์ปู่พ่อปู่นิลกาฬนะครับเป็น ครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วครับแต่ว่ารู้สึกว่ามาทุกครั้งก็นะจะรู้สึกดีทุกครั้งซึ่งจะเป็นพ่อปู่เนี่ยจะอยู่ติดกับภูเขาด้านนี้เลยนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยจะมีถ้ำด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปชมถ้ำคีรีธรรมด้านล่างกันนะตรงนี้เดี๋ยวเรากราบพ่อปู่แม่ย่ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านล่างนะครับ บอกเลยว่า กาญจนบุรีนั้นคือถ้ำเยอะมากๆนะครับตรงด้านหน้านะครับถ้าเป็นองค์สีดำและมีตาสีแดงเนี่ยจะเป็นองค์พ่อปู่นิลกาฬนะครับส่วนแม่ย่าจะอยู่ด้านขวามือแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็เทวดานะครับตนต่างๆทีนี้เขาก็จะมาถวายนะน้ำชาหมากพลูบุหรี่ดอกไม้กันนะครับใบสีเต็มไปหมดเลยนะฮะคนเยอะนะครับวันนี้เป็นวันหยุดด้วย นี่นะคือ ด้านที่ติดกับภูเขานะครับด้านหลังนี่จะเป็นภูเขาละ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะลงไปที่ถ้ำด้านล่างกันครับมาเดี๋ยวไปดูว่าด้านล่างจะเป็นยังไงเพราะว่าดูก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันครับ ไป ตรงด้านนี้จะเป็นพระพุทธเจ้านะฮะ หลายพระองค์นะครับ ทางขึ้นเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะฮะถ้าหันหน้าตรงเข้าไปทางองค์ปู่เนี่ยเลี้ยวมาขวามือ ต้องรอเจ้าหน้าที่นะครับ ขึ้นด้านนี้เนาะ อ่าแล้วก็ผ่านบ่วงนาคบาศไป ครับนี่เลยทางขึ้นถ้ำทุกคนเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นะครับห้ามขึ้นเอง ต้องรอเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรานั่งรอกันตรงนี้นะครับ เนี่ยทางขึ้นจะเป็นปูนขึ้นไป แล้วก็เป็นป่าต้นไผ่สลับกับหินเอาละฮะหลังจากที่เรานั่งรอมาประมาณยี่สิบกว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงวันนี้ เจ้าหน้าที่หรือว่าไกด์ท้องถิ่นนะครับเราพาเราขึ้นไปบนถ้ำด้านบนนะครับของวัดถ้ำคีรีธรรมกาญจนบุรีจะมีอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไฟฉายมาแล้วเห็นพี่เขาถือไฟฉายมา คิดว่ามืดนะข้างใน ก็จะต้องให้คนนำขึ้นไปนะครับตรงนี้ ไปเองก็ไม่ได้นะครับต้องรอเจ้าหน้าที่ ต้องเอาน้ำมาด้วยนะครับแนะนำว่าต้อง ถือน้ำมาด้วยไม่งั้นคอแห้งร้อนแน่นอน และที่สำคัญก็คือ คนที่มีประจำเดือนขึ้นไม่ได้ เขาจะมี การแนะนำว่าต้องทำยังไงบ้าง ต้องไหว้พระศิวลีก่อนเข้าถ้ำนะครับ ไป ไหว้พระก่อนนะ นี่เป็นทางขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้จะขอพระพระศิวลีนะฮะในการเข้าไปในถ้ำ อย่างนี้นะครับ ไหว้ก่อน เสวลีจะมาเทโรเทวตานะรปุชิโตตังสัทธาเสวลีเทระคุณังเอตังสติละพังพวันตุเม นะครับขออนุญาตเข้าถ้ำ นะเข้าไปและออกอย่างปลอดภัยนะครับในการจะเข้าถ้ำ บริเวณตรงนี้คือจะยอดยอดเขายอดภูของเขาลูกนี้และคิดว่า ร้อนนะฮะตรงนี้คือปะทะแดดเต็มๆด้านบนจะเป็นพระพุทธรูปนะครับขึ้นไปอีกมีบันไดขึ้น ไป ก็ถ้าจะขึ้นถ้ำของปู่เนี่ยคนที่มีประจำเดือนหรือรอบเดือนเนี่ยคือ ขึ้นไม่ได้นะครับ คนที่มีรอบเดือนคือขึ้นไม่ได้ ต้องเดินดูเท้าด้วย
ตั้งครรภ์ขึ้นไม่ได้
ได้อ๋อหญิงที่ตั้งครรภ์ก็ขึ้นไม่ได้ด้วย นะเป็นกฎของที่นี่นั่นเองเดี๋ยวเราตามพี่ๆเขาขึ้นไปนะครับต้องขึ้นตามสันเขาไป
เราไม่ไปเหรอ ไปป่ะ
นะเดี๋ยวรอนะครับต้องขึ้นเป็นแถวเดียวเรียงหนึ่ง ขึ้นไปด้านบน นี่ฮะ
คุมร้อนดิทำอะไรดิ
เห็นแล้วท้อเลยทาง
ไปเลย
ไม่ใช่บันไดด้วยนะเป็นแบบหินเป็นขั้นๆอย่างนี้นะ ต้องมีน้ำขึ้นมาเนี่ยนี่ไหม ไม่งั้นไม่ได้นะครับคอแห้ง ตอนนี้ขึ้นเป็นเวลาเที่ยงตรงและร้อนแบบระอุเลยนะฮะ ทางขึ้นถ้ำอยู่นี่ป้ายจะมีลูกศรชี้ ทางเดินประมาณนี้เลยครับเป็นทางดินดินกับหินสลับซับซ้อนกันไป แนะนำว่าถ้าจริงๆพาเด็กมาก็คือต้องเอาผู้ใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าดูดิ ไม่ได้มีรั้วไม่ได้มี อะไรกันเลย เดี๋ยวตอนนี้เราต้องตามเขาให้ทันนะครับ เดินตามเขาให้ทันเพราะว่าทางเดินจะเป็นลักษณะคดเคี้ยวไปเลยมีหิน นะฮะ ตะปุ่มตะป่ำอยู่ตรงนี้ต้องเดินดูเท้าดีๆครับ อึ๊บ นี่นะคนขึ้นมากับเราประมาณเกือบยี่สิบคนครับ ทางเดินก็ประมาณนี้เลย อย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาจะมีบอกวิธีนะครับเข้ายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวตามเขาให้ทันนะ คดเคี้ยวนะครับไม่ได้เดินง่ายๆนะ บนสันเขาเลย
ต้นตะโกนะครับสีดำนะครับไม่ค่อยแปลกนะครับไม่ได้มาจากเขากระต่ายนะครับจะขึ้นคู่กันแบบนี้นะครับ
มีต้นตะโก
ถ้าตะโกดำนะครับมองไปด้านหลังฝั่งนู้นนะครับจะเห็นขึ้นเดี่ยวๆนะครับ
หอตะโกดำ
ตรงนี้เขาจะขึ้นคู่กันนะครับ
ต้นตะโกดำต้นนี้
ตรงนี้สามารถกราบไหว้ถ่ายรูปได้นะครับ
ต้นตะโกขาวฝั่งนี้ด้านหน้าถ้ำ ไว้ถ่ายรูปได้ เป็นป่าไผ่หมดเลยอะ
อืม
แต่เป็นไผ่แห้งด้วยเพราะว่าเป็นช่วงเริ่มหน้าร้อนแล้วนะ เออดูดิใกล้กับท้องฟ้ามากตรงนี้ นะครับต้องค่อยๆเดินเป็นแถวเดียวเลยทางไม่ได้กว้าง ดูเหงื่อ ดูเหงื่อดิ ต้องมีน้ำขึ้นมากินนะมีต้นตะโกขาวกับต้นตะโกดำอ่าไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามาต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะแนะนำจุดต่างๆให้เราได้ถ่ายรูปแล้วก็กราบไหว้ นี่ต้นตะโกขาวตะโกดำ แล้วก็จะขึ้นอีกหนึ่งที่เหมือนที่เราให้ดูเมื่อกี้ สาธุเป็นตัวแทนใช่ใช่ นี่เป็นตัวแทนนะครับถ่ายรูปไว้ได้ใช่ใช่ สูงนะเนี่ยต้นเนี้ย ไปต่อนะครับอู่ด้านล่างด้านล่างลงไปถึงด้านล่างนู่นเลยนู่น นู่นเลยแถวหน้าแถวหัวแถวอยู่นู่นเลย นะครับ ตรงนี้ต้องระวังมากนะเพราะว่า เป็นแบบไม่ใช่บันไดอ่ะ จะเป็นหินแบบ ตะปุ่มตะป่ำ เนี่ยเกาะดีๆเลย อืม เกาะต้นไม้ ฮึบ ไปตามไปดูเดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง
เจ้าวาดนะครับจะไม่ใช้เดินเด็ดขาดนะครับตรงนี้นะครับ
โอเค โอเคทางตรงนี้พี่เขาบอกว่า
เชื่อว่านะครับงานบุญนะครับ หรือที่วัดนะครับเป็นงานนะครับ
เป็นเมืองบางบทนะ
คนจากในเมืองลับแลนะครับ จะแฝงตัวมาร่วมทำบุญกับเรานะครับเขาจะออกมาในชุดนุ่งขาวห่มขาวนะครับ และขากลับนะครับเขาจะกลับทางเดิมนะครับ ใครที่ไม่รู้ก็อาจจะเดินหลงตามเขาไปได้นะครับ แต่ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับ จะเกิดขึ้นบ่อยนะครับเดี๋ยวต้องมีคนนำขึ้นนะครับ บางคนอาจจะขึ้นไปเองหรือว่าเดินกลับเองนะครับ อาจจะคุยกันเพลินหรือว่าเล่นโทรศัพท์เพลินนะครับ อาจจะเลี้ยวเข้าไปได้นะครับเพราะจะเป็นทางแยกพอดีนะครับ ใครที่มารอบแรกนะครับ ระวังด้วยนะครับทางนี้นะครับ ถ้าหลงนี่หลงภูเขาอีกลูกนึงนะครับ ไม่ได้หลงในวัดนะครับ
ไกด์เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเมืองบางบทนะครับก็จะเป็นอีกภพหนึ่งนะครับเขาก็จะขึ้นมาร่วมโมทนาสาธุมาร่วมบุญฉะนั้นห้ามผ่านทางห้ามผ่านนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์ตรงนี้เราห้ามหลงเลยเด็ดขาดตอนขาลงมา พี่เขาบอกเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยว
เดินเพลินเนาะ
ใช่บางทีเขาบอกว่าเดินเพลินเล่นมือถือดูนู่นดูนี่เลี้ยวตามคนที่เดินเข้าไปซึ่งคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่
เมืองบางบท
ในบางบทก็ได้นะครับ แล้วหินที่เราเห็นดินนะดินจะเป็นเหมือนคล้ายๆบวมๆเกล็ดๆเป็นซี่ๆเห็นไหม เนาะทางเดินจะเป็นเกล็ดเหมือนเดินบนหลังองค์ท่านเลยนะครับ ขนลุกเป็นพักๆด้วย อันนี้จะทางเดินง่ายหน่อยแล้วก็จะขึ้นไปทางเดินยากและด้านบน นะฮะยังไม่ถึงทางลงถ้ำเลยครับเหงื่อซก <laughs> โหนี่ อันนี้เป็น เป็นปล่องเป็นปล่องรูเล็กตรงนี้ อ่านี่นี่ดูทางขึ้นนะ เดินกันแบบนี้เลยนะครับ วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับบอกเลยว่า จะขึ้นตรงนี้ ต้องนำน้ำมาแล้วเตรียมร่างกายมาด้วย เด็กเล็กเด็กน้อยก็เก่งนะเดินกันมาได้เออเก่งเก่งเก่ง โคตรเหงื่อโคตรเหงื่อ โอ้ ทางค่อนข้างจะ แบบทุลักทุเลนิดนึงนะฮะไปส่งกล้องมา ปึ๊บ ยังไม่ถึงเลยนะครับยังไม่ถึงทางเข้าถ้ำนะ อีกอีกไกลอยู่เหมือนกันนะครับอยู่นู่นเห็นหัวแถวอยู่ฝั่งนู้นเลย ครับ
ไอ้ฉายหยิบได้คนละอันเลยนะครับผม ใช้เสร็จแล้ว
ไม่ใช่มี แต่เดี๋ยวเราจะมีเหรียญปะเหลือปะ ถ้าไม่เหลือไม่เป็นไรจะทำข้างล่าง อืม ทำข้างล่างก็เหมือนกัน ถ้ามีนะเดี๋ยวเรามีไฟฉายเข้าไป นี่บางคนก็จะเตรียมไฟฉายกันมาทุกคนเลยนะครับ
มีเหรียญนิดหน่อยได้ไหม
นี่อุโมงค์ทางลง ได้ได้เหรียญนี้ได้ได้
มีกี่อันนะให้ให้พี่พี่
โหทางลงถ้ำ ไปเดี๋ยวเราต่อแถวเขาขึ้นไปเริ่มต้นในการ ลงถ้ำแล้วนะครับนี่คือปากถ้ำ อันนี้คือชันมากนะทุกคนเดินลงตาม นี่นะเป็นหินมันๆด้วยต้องเกาะ ตามที่มันเป็นขั้นๆนะครับ โอเค ลงมา แบบนี้ แบบนี้ ลงมาแบบนี้เป็นสเต็ปแบบนี้ นี่เขา เริ่มอธิบายแล้ว ว่า ตรงนี้จะเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากนะครับตรงด้านตรงหน้าเราเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆลงไปนะทางจะลาดลงไปแบบชันมากๆแล้วเป็นดินป่น ดินก่นก็คือเป็นดินปนหินปนทรายนะครับ ลึกลงไปเนี่ยเดาได้ประมาณ เกือบห้าสิบเมตรนะแค่แค่ทางลงนะ ทางลงแค่ห้าสิบเมตรนะถ้าจะลงไปนะครับ ค่อยๆลงเลยนะ อ่ะทยอยค่อยๆเดินกัน
เขาส่องไฟฉายดูจะเป็นหน้า
เขาบอกว่าถ้าส่องไฟฉายจะเป็นหน้าปู่เป็นหน้าคน แบบนี้นี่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 เดี๋ยวเราไปดูซูมใกล้ๆ แบบนี้ อ่ะตามลงมาดูนะทางลงนะเป็นดินแบบ ทลายลงไปนะครับนี่ ไปค่อยๆลงครับต้องตามไม่ทันตอนนี้เพราะข้างในมืดมาก นี่นะครับจะเป็น เหมือนคล้ายๆลักษณะหน้านะครับหน้าของปู่นะครับเป็นตัวแทนเป็นตาจมูกปากนะครับตรงนี้ แล้วก็มองลึกเข้าไปนู่นไฟฉายแล้วส่องถึงข้างในเลย ลงด้านล่างยังไม่ถึงพื้นเลยนะครับไปเดี๋ยวเราตามกลุ่มเราลงไปครับ
อันต่อไปนะครับต่อไปนะครับศูนย์กลางตรงนี้นะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราตามเขาไม่ทันแล้วตอนนี้
นี้นะครับจะเป็น
ตรงนี้เป็นโพรงนะครับโพรงลึกเข้าไปเลยนะเดินเข้าไปไม่ได้นะครับ
ไปนะครับช่วยเรื่อง
อ่าตรงนี้เป็นลูกแก้วของปู่
เปิดโชคเปิดลาภนะครับหน้าที่การงานและการเงินต่างๆนะครับ
ทาง ไปเข้าไปข้างในนี่เป็นโพรงลึกเข้าไปเลย
นะครับจะเป็นปู่ฤาษีนารอด
โอ้นี่เป็นผนังใหญ่ๆเลย
นะครับจะเป็นหมอยาสมุนไพร
โอ้นี่ผนังสูงมาก
ส่วนล่างนะครับจะกล่าวไหว้ขขอพรเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับคุณไสยมนต์ดำนะครับของร่างกายแก้ต่างๆสามารถท่องได้นะครับ
มา เดินมา นี่ทุกคนนี่ อันนี้ทุกคน เป็นหลุมอยู่ด้านล่างนะครับไม่รู้เชื่อมไปไหนนะเราไม่รู้นะเดินตามเดินตามสันดินนะครับมันค่อนข้างที่จะเล็กมากตรงนี้ต้องเดินระวังอย่าพยายาม ให้ลื่นนะครับหล่นลงไปเลยนะ
ได้นะครับ
นี่ฮะ ผนังถ้ำ ค้างคาวเต็มเลยทุกคน ค้างคาวเลยค้างคาวเต็มเลย อืม โห ถ้ามองกลับไปก็คือ เราลงมาชันมากนะปากถ้ำเล็กมาก มองลงขึ้นไปมองขึ้นไปชันมากเลยนะประมาณห้าสิบเมตรได้ ดูดิ อืมอ่ามีปู่ฤาษีนะครับตรงนี้ ปู่ฤาษี ค้างคาวค้างคาวอยู่เต็มไปหมดเลยฮะ โหตรงนี้เป็นรากไม้เนี่ย เถาวัลย์ปะ เถาวัลย์ย้อยลงมา รากไม้ นี่จะเป็นถ้ำโพรงด้านล่าง อืมแล้วตรงนี้ก็ขอพรได้ ชึบ นี่เป็นเทียน
ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีที่ตรงนี้นะ
ครับจะมีพระพุทธรูปอยู่ตามจุดนะครับมีปู่ฤาษี
เป็นเจ้าอาวาส คนปัจจุบันก็ หลายปีนะที่อยู่
นะครับมีองค์ปู่อยู่ด้านล่างแบบนี้ ให้บนเพดาน
ใครเสร็จแล้วนะครับขยับมาฝั่งนี้ได้เลย
อ๋อเป็นถ้ำประมาณนี้ทุกคน นะ ฮึบ
จุดต่อไปนะครับตรงนี้นะครับตามไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับหรือว่าหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าปู่สมิงพรายหรือว่าปู่หน้าเสือนะครับจะเป็นองค์เดียวกันนะครับผม
ปู่เจ้าสมิงพราย
ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับจะเป็นบรมครูเรื่องมหาเสน่ห์นะครับเสน่หาเมตตามหานิยมนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะกราบไหว้ขอพรเรื่องเสน่ห์เมตตานะครับผมเสน่ห์ในการพูดในการค้าขายอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ส่วนข้างล่างนี้นะครับที่เราเห็นเป็นบ่อตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นบ่อเงินบ่อทองนะครับของปู่กับย่านะครับซึ่งแต่ก่อนนะครับจะเป็นอุโมงค์นะครับหรือว่าโพรงทางเข้าทางออกนะครับปู่กับย่านะครับ
ปู่เจ้าสมิงพราย
และข้างในนี้ก็จะมีพวกแก้วแหวนเงินทองนะครับเหล็กไหลนะครับลูกแก้วพญานาคนะครับที่เคยมีคนขึ้นมาขโมยขโมยของปู่ย่านะครับจะเป็นตรงนี้นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่คนจะนิยมนั่งสมาธิจะเป็นตรงนี้นะครับก็เชื่อว่านั่งตรงนี้แล้วนะครับ พรที่ขอจะสำเร็จนะครับผม ส่วนข้างล่างนี้เป็นปู่ศรีตาไฟองค์เล็กนะครับ ใครเสร็จแล้วเชิญด้านล่างนะครับ
ไหน อ๋อนี่เหรอปู่ นี่ไง ปู่ฤาษีอยู่นี่ไง นี่นะครับปู่ฤาษี นี่นะปู่ฤาษีอยู่นี่นะครับ มีลูกแก้วนี่ขอพรได้ แล้วก็อย่างที่
จุดต่อไปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นหินย้อยธรรมชาตินะครับเขาจะเกิดขึ้นธรรมชาตินะครับ
พี่กายเขาบอกก็คือว่าตรงนี้ลงไปนั่งสมาธิตรงนี้ก็อธิษฐานขอพรนะครับถ้าใครมานั่งปฏิบัติตรงนี้นะ
ถ้าคนที่นี่นะครับจะเชื่อว่าเป็นเกล็ดปู่เกล็ดย่านะครับเพราะด้วยรูปทรงนะครับเหมือน จะคล้ายกับเกล็ดงูหรือว่าคราบงูนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะมีกากเพชรเงาๆนะครับ ติดอยู่นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็เชื่อว่าเป็นฟันกรามนะครับ หรือว่าเขี้ยวนะครับ ของปู่ย่านะครับ
อ๋อของปู่เขี้ยวของปู่ของย่า
ตรงนี้ก็มีนะครับด้านบนนะครับ
ไหนเอ่ยเขี้ยวปู่ย่า
เขาจะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ โดยธรรมชาตินะครับ เราจะไม่สามารถไปตัดแต่งหรือว่าสัมผัสโดนเขาได้นะครับ ถ้าเราตัดแต่งหรือสัมผัสนะครับ เขาจะตายนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ที่มีคนสัมผัสนะครับ แล้วก็ตายเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นดำๆตรงนี้นะครับ ถ้ามีคนสัมผัสเขานะครับ เขาจะไม่เงานะครับ แล้วเขาจะดำเขาจะไม่โตต่อ แล้วเขาก็จะตายนะครับ ต้นไม้นี้ก็เช่นกันนะครับ ที่ตายแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนจับนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับห้ามสัมผัสนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้อย่างเดียวนะครับ ใครอยากถ่ายรูปลงถ่ายใกล้ๆได้นะครับ
อืม
จุดที่สัมผัสได้นะครับ จะเป็นจุดนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแร่นะครับ หรือเชื่อว่าเป็นเหล็กไหลนะครับ ถ้าสัมผัสแล้วจะรู้สึกเย็นๆนะครับ สัมผัสได้ทุกคนนะครับ สัมผัสได้แต่ว่าห้ามถูห้ามแงะนะครับ
อ๋อเขาสัมผัสได้สัมผัสได้ข้างล่าง สัมผัสได้หินก็จะเย็นๆใช่ไหม
ส่วนมากนะครับจะเอาหน้าผากแตะกันนะครับผม แล้วขอพรเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ ให้แข็งแรงเหมือนเหล็กอันหุ่นนะครับผม
ลงมาได้มา เห็นลงมา
อ๋อเนี่ยคือเขาเป็น เป็นขาวๆอะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเป็นขาวๆก็คืออย่าแตะอะพี่เขาบอกเขาเขาก็ให้เขาโตเขาไปเรื่อยๆห้ามแตะเลยเป็นสีขาวๆเหมือนเกล็ดหิมะที่เราเจอเนาะ นะสีขาวๆใกล้ๆนะให้ดูใกล้ๆ ไป นี่ฮะแล้วก็รากไม้นี่อย่าไปแตะนะครับเขาจะไม่โตต่อนะตรงนี้อย่าไปแตะตรงนี้เป็นรากไม้เขาจะไม่โตต่อ โอ้นี่นี่นี่เดินเข้าไปอ่ะ จะเป็นลักษณะแบบว่า เกล็ดงูอ่ะ องค์ปู่อยู่ด้านในนะครับ
ใครที่เดินทางบ่อยๆหรือว่าใช้รถบ่อยๆนะครับกราบไหว้ขอพรท่านแล้วนะครับก็จะแคล้วคลาดนะครับ
อันนี้จะเป็นมันๆ เป็นหินเงาๆนะ
ใครจะขอเรื่องการงานการเงินก็ดีนะ
ตรงนี้จะเงานะครับเขาบอกว่าเอาส่วนใหญ่เอาหน้าผากแตะได้เพราะว่าขอแบบเรื่องสุขภาพ ใช่ขอเรื่องสุขภาพได้จะเงาเงาหน่อยตรงนี้เปิดไฟก่อนปึ๊บนี่ฮะ ตรงนี้เป็น พ่อปู่ฤาษีนะที่ ที่ขอพรนะครับแล้วก็ปู่ฤาษีตาไฟถ้าสมมติเป็นปล่องปล่องที่แสงลงมา ลงมาตรงนี้ ไปกันต่อครับด้านใน
กันก่อนนะครับ
โอเค
ตรงนี้นะครับเชื่อว่านะครับเป็นทางขึ้นทางลงของปู่ย่านะครับก็ถ้าเรามองจากด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะเรื่องของเรา
โอ้นี่ดินตรงนี้เป็นดินบิดินที่แตกระแหงตรงนี้นะครับที่เราเดินเข้ามาในถ้ำเมื่อสักครู่นี้ ด้านในนะครับจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยว เขาจะมองเห็นนะครับในอุโมงค์ในถ้ำซึ่งมันเป็นอุโมงค์ตันแต่ว่าปิดไฟแล้วถ่ายเข้าไปเนี่ยจะมองเข้าไปได้ลึกแล้วมีแสงส่องสว่างออกมา ถ้าถ่ายติดนะ เดี๋ยวเรา ลองดูก่อนเพราะตอนนี้ก็ต่อคิวด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแสงด้านในซึ่งเป็นอุโมงค์ทางขึ้นทางลงขององค์ปู่องค์ย่ากันนะฮะนะถ้าถ่ายติดนะครับก็จะเห็นเป็นอุโมงค์ที่มีแสงเข้ามานะแนะนำว่าต้องปิดไฟแล้วส่องเข้าไป ด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็ถ้าอาจจะถ่ายติดในกล้องได้นะจะถ่ายให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวรอรอคิวสักครู่นะครับ ห้ามเปิดแฟลชนะฮะเขาบอกว่าห้ามเปิดแฟลชจะมองเห็นเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับเพราะคนต่อแถวกันเยอะเหมือนกันตรงนี้จะเป็นทางแคบนิดนึงครับต้องแนะนำว่าให้ปิดไฟครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันถ้าเกิดว่าเราเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากนะครับ ไปครับพี่เขาไปแล้วครับ <laughs> พี่เขาขึ้นมาแล้ว เรากราบขอพรปู่ย่าเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับทุกคนคือจุดที่ขอพรนะจะเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นทางตันนะเป็นอุโมงค์ตันแต่ว่ามีแสงลอดลงมานะครับถ้ามองเห็นนะครับพี่เขาบอกว่าอยู่แต่ละคนมองเห็นไม่เหมือนกัน นะครับก็คือว่าเอาจริงก็คือ อยู่ที่บุคคลนะเขาอาจจะมองเห็นหรือไม่มองเห็นก็ได้แต่สำหรับเราแล้วอะมองตาเปล่านะครับ มองเห็นนะฮะเป็นเหมือนอุโมงค์ไกลๆเลยครับอุโมงค์ไกลๆเลย แล้วก็มองไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าพี่เขาฉายไฟฉายขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่า เป็นทางตันนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นจุดขอพรและสงบที่สุดแล้วก็เย็นที่สุดในถ้ำด้วย ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะต้องเดินขึ้นไปบนถ้ำแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะ พาเรากลับไปที่บริเวณวัดคีรีธรรมนะครับตรงนี้เป็นถ้ำวัดถ้ำคีรีธรรม นะอันนี้ต้องแนะนำว่า ต้องมากับพี่เขานะครับเจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำแต่ละจุดให้เลย นี่เราคนสุดท้ายของถ้ำอีกแล้วนะครับ คนอื่นขึ้นไปหมดแล้วนะฮะ ก็ได้รับพรนะครับขอพรกันเรียบร้อยต่อไปเราจะ ขึ้นไปด้านบนนะครับเรามองเห็นเลยว่า ทางขึ้นนั้นชันมากตั้งแต่เรา ตั้งแต่เราลงมาเลยนะครับเป็นสันเล็กๆเลยนะ นี่นะตกลงไปก็คือหลุมเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับเดี๋ยวเดินลงไป ด้านล่างกัน นะฮะ เหงื่อยังไม่ทันหายเลยอะ่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีเหงื่ออีกแล้วข้างนอกเนี่ยร้อนเที่ยงตรงเลย นะอุโมงค์ถ้ำอยู่ประมาณยี่สิบเมตรครับ จากที่เราอยู่ นะครับคืนไฟฉายด้วยนะทุกคน แดดโคตรแรง ไป ตีไป นะครับ โอเค
ไม่เป็นไรเนาะ
เออแต่ขึ้นมาข้างในไม่ไม่แบบเย็นเจี๊ยบเลยนะ
เปิดแอร์
เหมือนเออใช่ใช่ข้างนอกก็เหมือนโอ้โหเที่ยงตรง
พี่ น้องถ่ายให้ใช่ไหมเก่ง
ไป
น้องครับพี่วันถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เก่ง
โอเค
เก่งเก่งน้องถ่ายรูปให้ก่อน
โอเค
น้ำไป
ไอ้น้ำนั้นทิ้งแล้วใช่ไหม น้ำหวานเดี๋ยวไปกินใหม่
มีคนทิ้งแก้วเราไป
กา โอเคพี่เขาเก็บไปแหละ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ต้องมีน้ำขึ้นมานะต้องขวดใหญ่กว่านี้หน่อยวันนี้หมดละเรากินน้ำกันเก่งมาก
กินหมดแล้วเหรอ
เออ ไปหากลับ
กลับเหนื่อยกว่ามา
เออใช้แรงไปเยอะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวพักนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง ขากลับไม่ไม่รีบไม่รีบ พักแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ นี่บ่ายโมงแดดบ่ายโมง โอ้ยโคตรเหนื่อย ล้าแดดด้วยแล้วก็ทางเขาแบบ เป็นทางหินหมดเลยไม่มีการ set up ใดๆทั้งสิ้นเลยทางขึ้นทางลง ตอนตอนขึ้นเราไม่รีบละ เดี๋ยวเราจะไปเจอแยกที่เป็นเมืองบางบทเดี๋ยวเราต้องตั้งสตินะต้องเดินให้ถูกทางนะครับถ้าเดินผิดทางจะไปโผล่อีกเขาหนึ่งเลย หลงแน่นอนถ้างั้น
จริง
โอเค
น้องบอกว่าเจอ
ไปทุกคนครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง จบไปแล้วนะครับกับการผจญภัยนะครับในถ้ำที่เรียกได้ว่าดูก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะฮะก็คือเจอโดยบังเอิญด้วยแล้วก็วัดถ้ำคีรีธรรมเนี่ยซึ่งเรามาเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่เคยได้เข้าแต่ครั้งนี้เราได้เข้าแล้วแล้วก็พาทุกคนนะครับเข้าไปในถ้ำแล้วก็เข้าไปดูความสวยงามนะครับของวัดเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะอยู่ในวัดก็ได้เพราะว่าบางวัดที่อยู่ติดภูเขาแบบนี้เนี่ยก็จะมีถ้ำด้วยมีอะไรด้วยนะครับก็เป็นซีรีส์ถ้ำนะครับของดุ๊กพาไปที่อยากจะนำเสนอเราเลือกมาที่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนนะครับเพราะว่าภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบไปทั่วรอบๆจังหวัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสองถ้ำที่ดุ๊กนำเสนอมาเพราะว่าหนึ่งเราเที่ยวง่ายด้วยนะครับสามารถมาเที่ยวตามได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่อันตรายจนเกินไปเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับวันนี้ก็ หมดละจบแล้ววันนี้เราต้องกลับกรุงเทพแล้วนะครับเอาไว้ติดตามซีรีส์ อี พี หน้านะว่าเราจะไปถ้ำที่ไหนหรือเราจะเดินทางไปไหนนะครับจะได้ชมการเดินทางของดุ๊กพาไปในครั้งหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ